พุทธปฏิมานัง อภิปูเชมะ สทาโสติ สัพพมังคลานิภวันตุโน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมนำดอกไม้ บูชาพระพุทธรูป อันมีพระศรีสัตนาคาคณหุเป็นต้น
พุทธศิลป์ถิ่นล้านช้างร่มขาวค่ะ และลำดับต่อไปจะเป็นพิธีสรงน้ำพุทธศิลป์ถิ่นล้านช้างร่มขาวค่ะนำโดยท่านนายกสภามหาวิทยาลัยขอนแก่น ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ท่านอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ท่านกรรมการสภามหาวิทยาลัยขอนแก่น ท่านกรรมการสภา ผู้ทรงคุณวุฒินะคะ และท่านรองอธิการบดี ท่านผู้ช่วยอธิการบดี ท่านคณบดี ท่านผู้อำนวยการศูนย์สถาบันสำนัก และท่านคณาจารย์จากคณะวิชาต่างๆค่ะ
พลานามัยเข้มแข็งสมบูรณ์ เจริญสุขสถาพรถาวรด้วยอา
ขอบพระคุณท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ สมมาผู้อาวุโสนะคะ ปีนี้ค่ะมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ได้มอบผ้าฝ้ายทอมือหัตถศิลป์จากอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น โดยได้รับความอนุเคราะห์จากคุณพ่อสงครามงามยิ่ง ศิลปินมรดก การจัดงานในวันนี้เราอยู่ภายใต้สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 มหาวิทยาลัยขอนแก่นเองมีความเข้มงวดและก็เคร่งครัดเป็นอย่างมากค่ะ ทุกท่านที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้ 100% ค่ะคณะกรรมการผู้จัดงานได้ตรวจ ATK แล้วนะคะ ซึ่งทุกท่านนะคะก็ นี้นะคะขอให้ทุกท่าน รักษาระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เราอยู่ภายในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ การจัดงานในวันนี้นะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์นำโดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.นิยมวงศ์พงษ์ธรรมค่ะ ท่านเป็นหัวเรือใหญ่ในการขับเคลื่อนพาคณะกรรมการแต่ละฝ่ายทำงานอย่างเข้มแข็งนะคะ งานเราจะสำเร็จลุล่วงลงไม่ได้ถ้าเราขาดความร่วมมือจากหลายภาคส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นสำนักงาน
ชุมชนเครือข่ายศิลปวัฒนธรรมเราครับจากที่ไหนครับ แก่นพยอมครับ
กับนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้ว ทุกท่านเห็นสถานที่ที่แห่งนี้นะคะ ยังคงจัดแสดงต่อไปนะคะเป็นระยะเวลา1 เดือน